ทองคำกำลังเข้าสู่จุดตัดสินครั้งใหญ่ นี่คือคำโปรยที่เปิดหัวเอกสารที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมาก คือไม่ได้มองแค่กราฟ แต่พยายามจะบอกว่าโครงสร้างตลาดความผันผวนของเศรษฐกิจ แล้วก็พลังของคลื่นวัฏจักรขนาดใหญ่เนี่ยกำลังจะมาบรรจบกันพอดี
ใช่เลยครับ และภารกิจของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสแนวคิดนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ทองคำใน 4 มิติ ตั้งแต่ภาพใหญ่สุดๆ ระดับ super cycle ไปจนถึงการหาจุดเข้าในภาพเล็กระดับชั่วโมง เพื่อให้เข้าใจว่าเบื้องหลังกราฟที่ดูซับซ้อนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันกำลังบอกอะไรเราอยู่
อ๋อ เหมือนเราได้แผนที่มา 4 ฉบับซ้อนกันเลยนะคะ ทั้งภาพดาวเทียม แผนที่เมือง แผนที่ย่าน ไปจนถึงแผนที่ถนน การจะไปให้ถึงเป้าหมายได้เนี่ย เราก็ต้องดูให้ครบทุกฉบับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ที่สุดกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ คือแนวคิดหลักของการวิเคราะห์ชิ้นนี้นะครับ คือการใช้ทฤษฎี Elliott Wave มองผ่าน 4 time frame ที่ต่างกัน ตั้งแต่รายสัปดาห์ รายวัน 4 ชั่วโมง แล้วก็ 1 ชั่วโมง เพื่อประกอบกันเป็นภาพที่สมบูรณ์ที่สุด ความน่าทึ่งของมันอยู่ตรงที่บทวิเคราะห์ชี้ว่า ตอนนี้แผนที่ทั้ง 4 ฉบับกำลังชี้ไปที่จุดหมายเดียวกัน ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลย เริ่มจากภาพใหญ่สุดคือกราฟรายสัปดาห์หรือ W1 ในเอกสารใช้คำที่ยิ่งใหญ่มากว่า the super cycle begins มันคืออะไรหรอคะ super cycle ที่ว่านี้
ถ้าเรามองในภาพใหญ่สุดตามการวิเคราะห์นี้นะครับ ทองคำกำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่า คลื่น 3 ใหญ่ หรือ Major Wave 3 ของ Super Cycle ซึ่งตามทฤษฎีของ Elliott Wave แล้วเนี่ย คลื่นลูกที่ 3 มักจะเป็นคลื่นที่แข็งแกร่ง มีพลัง แล้วก็ยาวนานที่สุดในวัฏจักรเสมอครับ
อืม
พูดง่ายๆก็คือเป็นช่วงที่เทรนด์จะชัดเจนและรุนแรงที่สุด
หมายความว่าเราอาจจะกำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวที่รุนแรงที่สุดของรอบใหญ่ในรอบหลายปีนี้หรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงตามสมมติฐานนี้เลยครับ ถ้าเราดูโครงสร้างตามเอกสารจะเห็นว่า คลื่น I สิ้นสุดที่จุดสูงสุดในปี 2020 จากนั้นคลื่น II ก็คือการปรับฐานที่ค่อนข้างยาวนานมาจนถึงปี 2022 และคลื่น 3 ก็คือช่วงปัจจุบันที่เราอยู่นี่แหละครับ ซึ่งเป็นช่วงที่กำลังขยายตัวขึ้นไป แล้วก็เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
ฟังดูได้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ทฤษฎี Elliott Wave ก็แอบขึ้นชื่อว่าแล้วแต่คนตีความเหมือนกันนะคะ ในบทวิเคราะห์นี้มีหลักฐานเชิงรูปธรรมอะไรมาสนับสนุนสมมุติฐานเรื่องคลื่น 3 ที่ทรงพลังนี้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ บทวิเคราะห์ให้หลักฐานสนับสนุนไว้ 4 ข้อที่ชัดเจนมาก เพื่อลดการตีความส่วนบุคคลลงไป ข้อแรกเลยคือโครงสร้าง Impulse ที่สมบูรณ์ เราจะเห็นคลื่น 1 และ 2 ย่อยก่อตัวขึ้นก่อนหน้าอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นเหมือนการออกตัวที่ดี และการดีดตัวขึ้นของคลื่น 3 ก็มีโมเมนตัมหรือแรงส่งที่สูงมากอย่างเห็นได้ชัด
อืม แล้วข้อที่ 2 ล่ะคะ
ข้อที่ 2 คือ volume profile ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ มันคือการดูกราฟปริมาณการซื้อขายในแนวนอน เพื่อดูว่าราคาไหนที่มีคนซื้อขายกันเยอะที่สุด บทวิเคราะห์ชี้ว่าในช่วงฐานของ Wave 2 หรือช่วงที่ราคากำลังพักตัว มีปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่นมาก มันเหมือนกับการสร้างฐานของตึกที่แข็งแกร่งมากๆครับ ยิ่งฐานแน่น ตึกก็ยิ่งสูงขึ้นได้ โซนนี้เลยเหมือนเป็นโซนสะสมพลังงานครั้งใหญ่ก่อนที่จะดันราคาขึ้นมา
อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนเป็นฐานยิงจรวดที่มั่นคงมากๆ แล้วมีอะไรมายืนยันเรื่องแรงส่งอีกไหมคะ
มีครับ และนี่คือข้อที่ 3 MACD Indicator ซึ่งเป็น indicator ที่ใช้วัดโมเมนตัมของราคา สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ ในช่วงที่ราคาทำจุดสูงสุดใหม่รอบแรก มันไม่เกิดสัญญาณ MACD Divergence หรือสัญญาณขัดแย้งเลย
อืม
ปกติแล้ว Divergence จะเป็นเหมือนไฟเตือนว่าเครื่องเริ่มแรงตกแล้วนะ แต่รอบนี้ไฟเตือนนั้นไม่ติดเลยครับ มันเป็นลักษณะเฉพาะของคลื่นขยายที่แข็งแกร่งมากๆ บ่งบอกว่าแรงส่งยังเหลืออีกเยอะเลย
จริงด้วยค่ะจำได้ว่าตอนปี 2020 ช่วงที่ขึ้นรอบก่อน สัญญาณ Divergence มันเตือนล่วงหน้าเป็นเดือนๆเลยว่าแรงส่งเริ่มหมด แต่รอบนี้ไม่มี น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แล้วข้อสุดท้ายที่ทุกคนอยากรู้ เป้าหมายของมันอยู่ที่ไหนคะ
ข้อสุดท้ายคือเป้าหมายระยะยาวครับ บทวิเคราะห์คำนวณเป้าหมายราคาตามสัดส่วนฟิโบนัชชีไว้ที่ 4,500 เหรียญ 4,780 และอาจไปได้ถึง 5,200 เหรียญครับ
เดี๋ยว 5,200 นั่นคือราคาที่สูงกว่าจุดสูงสุดเดิมเกือบ2เท่าเลยนะคะ มันฟังดูแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย อะไรคือปัจจัยเบื้องหลังที่บทวิเคราะห์มองว่าจะสามารถผลักดันราคาไปได้ไกลขนาดนั้นคะ
ใช่ครับ เป็นเป้าหมายที่สูงมาก และแน่นอนว่ามันคือการคาดการณ์ระยะยาว แต่เหตุผลที่เป้าหมายไปได้ไกลขนาดนั้น ก็เพราะมันคือเป้าหมายของคลื่นสามใหญ่ที่เราคุยกันไป ซึ่งตามธรรมชาติของมันแล้ว จะยาวกว่าคลื่นหนึ่งมาก ส่วนเป้าหมายด้านเวลา คาดว่าอาจจะไปถึงช่วงไตรมาสที่ 1 ของปี 2026 หรืออาจจะจบคลื่น 3 ทั้งลูกในช่วงไตรมาส3ถึง4ของปี 2026 เลยทีเดียวครับ นี่คือภาพระดับมหภาค
โอเคค่ะ นั่นคือภาพถ่ายดาวเทียมที่บอกเราว่ากำลังมุ่งหน้าไปสู่ดินแดนใหม่ ทีนี้พอเราซูมเข้ามาในภาพระยะกลางหรือกราฟรายวัน D1 ที่เหมือนแผนที่เมือง บทวิเคราะห์บอกว่านี่คือ the next push มันคือการผลักดันไปสู่อะไรคะ
ในภาพ D1 เรากำลังเห็นภาพย่อยที่ซ้อนอยู่ในคลื่น 3 ใหญ่อีกทีหนึ่งครับ ตามการวิเคราะห์ เรากำลังอยู่ในช่วงท้ายของ wave 4 ย่อย และกำลังจะเริ่มต้น wave 5 ย่อย ซึ่งก็คือคลื่นลูกสุดท้ายที่จะผลักดันราคาขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบนี้ ก่อนที่จะมีการปรับฐานที่สำคัญอีกครั้ง
แต่การยืนยันว่าคลื่นปรับฐานจบแล้วนี้เป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะคะ หลายครั้งเราคิดว่ามันจบแล้ว แต่มันก็ลงต่อ ในบทวิเคราะห์นี้ใช้เกณฑ์อะไรที่แข็งแรงพอที่จะบอกว่า โอเค wave 4จบแล้วจริง ๆ ค่ะ
บทวิเคราะห์ให้เกณฑ์ที่จับต้องได้หลายอย่างครับ อย่างแรกคือ Market Structure Analysis หรือการวิเคราะห์โครงสร้างตลาด เราจะเห็นการเกิด BOS หรือ Break of Structure ซึ่งถ้าจะพูดให้ง่ายก็คือการที่ราคาสามารถทะลุเพดานเก่าที่เคยกดมันไว้ขึ้นไปได้สำเร็จ เป็นการยืนยันการเปลี่ยนทิศทางกลับเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจน
นอกจากการทะลุเพดานแล้วมีสัญญาณอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ราคาสามารถกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน หรือ EMA 200 ได้ ซึ่งนักลงทุนสถาบันมักจะใช้เส้นนี้เป็นเหมือนเครื่องวัดสุขภาพระยะยาวของสินทรัพย์ การที่ราคากลับมายืนเหนือเส้นนี้ได้ ก็เหมือนกับคนไข้ที่ออกจากห้อง ICU แล้วกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง
อ๋อ ค่ะ
นอกจากนี้รูปแบบการปรับฐานของ wave 4 ที่จบไปก็เป็นรูปแบบ flat และ running structure ซึ่งเป็นรูปแบบการพักตัวที่ตื้น สะท้อนว่าแรงซื้อยังคงแข็งแกร่ง และรอที่จะดันราคาต่ออยู่ตลอดเวลา
แล้วในแผนที่เมือง D1 นี้มีโซนสำคัญหรือเป้าหมายที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ บทวิเคราะห์ระบุโซนสำคัญไว้คือ Demand Zone หลักบริเวณ 4,030 ถึง 4,070 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นเหมือนฐานปล่อยตัวของ wave 5 นี้ ส่วนเป้าหมายราคาของภาพ D1 ในรอบนี้จะอยู่ที่ 4,260 4,350 และเป้าหมายสุดท้ายของโครงสร้างย่อยนี้ที่ 4,420 ครับ
โอเคค่ะ ขอทวนความเข้าใจก่อนนะ คือภาพใหญ่สุด W1 บอกว่าเราอยู่บนทางด่วนขาขึ้นขนาดยักษ์ ภาพรองลงมา D1 บอกว่าเรากำลังจะเข้าเลนขวาสุดเพื่อเร่งแซงรอบสุดท้าย ทีนี้พอเรามาเจาะลึกลงไปอีกในกราฟ 4 ชั่วโมง H4 ซึ่งในเอกสารบอกว่าเป็นสัญญาณโมเมนตัมที่ชัดที่สุด มันก็เหมือนกันซูมเข้าไปดูรอบเครื่องยนต์ ว่ามันกำลังทำงานเต็มสูบอยู่ใช่ไหมคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยครับ ถูกต้องเลย กราฟ H4 มีความสำคัญมาก เพราะมันแสดงให้เห็นคลื่นย่อยที่ซ่อนอยู่ใน Wave 5 ของกราฟ D1 อีกที ทำให้เราเห็นรายละเอียดของแรงส่งได้ชัดที่สุด ตอนนี้ตามการวิเคราะห์ ราคาอยู่ในคลื่น 3 ย่อยของ Wave 5 ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าคลื่น 3 มักจะเป็นช่วงที่รอบเครื่องยนต์จัดที่สุดเสมอ
หมายความว่าเรากำลังอยู่ในคลื่นลูกที่แรงที่สุดของคลื่นลูกสุดท้ายที่จะดันราคาในรอบนี้ ฟังดูซับซ้อนแต่ก็น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วมีสัญญาณอะไรบ้างใน H4 ที่บ่งบอกว่ารอบเครื่องยนต์กำลังจัดจ้านจริง
สัญญาณสำคัญใน H4 ที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นมีอยู่หลายข้อครับ ข้อแรกคือ Market Structure ที่แข็งแกร่งมาก มีการเกิด CHoCH ตามด้วยการทำ BOS สูงขึ้นไปเรื่อย ๆ อย่างต่อเนื่อง
ๆ CHoCH กับ BOS นี่ต่างกันยังไงคะ เราได้ยินบ่อยมากเลย
CHoCH หรือ Change of Character คือสัญญาณแรกสุดที่บอกว่านิสัยของเทรนด์ระยะสั้นเริ่มเปลี่ยนไปครับ จากที่เคยทำจุดต่ำสุดใหม่ๆ ก็ไม่ทำแล้ว เริ่มยกตัวสูงขึ้น เป็นเหมือนไฟเหลืองเตือนว่าการพักตัวอาจจะใกล้จบแล้ว
อ๋อ
ส่วน BOS หรือ Break of Structure คือการยืนยันที่ชัดเจนกว่า เป็นเหมือนไฟเขียวที่บอกว่าไปได้ เพราะราคาสามารถทะลุยอดเก่าขึ้นไปได้ การเกิดทั้ง CHoCH แล้วตามด้วย BOS ต่อเนื่อง จึงเป็นการยืนยันเทรนด์ขาขึ้นที่ชัดเจนมาก
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วเรื่องปริมาณการซื้อขายกับเส้นค่าเฉลี่ยล่ะคะ สอดคล้องกันไหม
สอดคล้องกันมากครับ นั่นคือสัญญาณข้อที่ 2 Volume Profile แสดงให้เห็นว่าปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญช่วงที่ราคาดันตัวขึ้น และข้อที่ 3 คือ EMA 200 H4 ซึ่งราคาสามารถยืนเหนือเส้นนี้ได้อย่างมั่นคงมาตลอด แสดงถึงแนวโน้มที่แข็งแกร่งในภาพนี้
แล้วมีโซนราคาที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะในภาพ H4 โซนไหนที่ถ้าหลุดแล้วจะเหมือนเครื่องยนต์เริ่มสะดุด
บทวิเคราะห์ระบุ demand zone สำคัญไว้ 2 โซน คือ 4,110 ถึง 4,130 และ 4,065 ถึง 4,080 ซึ่งโซนล่างสุดนี้ถูกระบุว่าเส้นตายเลยครับ ถ้าหลุดโซนนี้ไปก็ต้องมาประเมินภาพกันใหม่ ส่วนเป้าหมายราคาของ H4 จะอยู่ที่ 4,210 4,245 และอาจขยายไปถึง 4,300 ถ้าโมเมนตัมยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่องครับ
มาถึงมิติสุดท้ายที่ละเอียดที่สุดแล้วค่ะ กราฟรายชั่วโมงหรือ H1 ที่เปรียบเหมือนแผนที่ถนน ซึ่งใช้ชื่อว่า the entry point ฟังดูปฏิบัติได้จริงมากเลยค่ะ มันช่วยหาจังหวะเข้าที่แม่นยำได้อย่างไรคะ
คำถามสำคัญก็คือจะเข้าซื้อตอนไหนดี กราฟ H1 ถูกใช้เพื่อตอบคำถามนี้โดยเฉพาะเลยครับ มันใช้สำหรับหาจังหวะเข้าที่ละเอียดที่สุด ในตอนนี้โครงสร้างราคาของ H1 กำลังสร้างการปรับฐานจาก Wave 3 to Wave 4 ซึ่งเป็นคลื่นย่อยของโครงสร้าง H4 อีกทีหนึ่ง การพักตัวระยะสั้นๆ นี่เองที่เป็นโอกาสในการหาจุดเข้าซื้อเพื่อไปกับคลื่นลูกต่อไป
แล้วในระยะสั้นมากๆ แบบนี้มีสัญญาณอะไรที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษคะ ที่จะบอกว่าการพักตัวระยะสั้นนี้กำลังจะจบแล้วนะ
ในเอกสารระบุ Key Signal สำหรับ H1 ไว้อย่างน่าสนใจครับ อย่างแรกคือการเกิด BOS ใหม่ และการเกิด COHC ที่สร้าง Higher Low หรือจุดต่ำสุดที่ยกสูงขึ้นอย่างชัดเจน แต่มีอีกสัญญาณที่น่าสนใจมากคือ Hidden Bullish Divergence ครับ
Hidden Divergence มันต่างจาก divergence ปกติที่เราเคยได้ยินกันยังไงคะ
มันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างซับซ้อนแต่ทรงพลังมากครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ คือมันเป็นสัญญาณไปต่อ ในขณะที่ divergence ธรรมดาเป็นสัญญาณกลับตัว
อ๋อ
Hidden bullish divergence จะเกิดขึ้นเมื่อราคาสามารถยกจุดต่ำสุดให้สูงขึ้นได้ แต่ indicator อย่าง RSI กลับทำจุดต่ำสุดที่ต่ำลง มันเหมือนกับนักวิ่งที่ผ่อนแรงเล็กน้อย แต่ยังคงรักษาท่าวิ่งที่แข็งแรงไว้ได้ เป็นการบอกว่าแรงส่งที่ซ่อนอยู่ภายใน ยังคงแข็งแรงมาก และพร้อมที่จะวิ่งต่อ
เหมือนการสะสมพลังเงียบๆสินะคะ แล้วมีสัญญาณอื่นอีกไหมคะ
ครับ นอกจากนี้ราคาก็ยังคงยืนเหนือเส้น EMA 200 H1 ได้ ซึ่งยืนยันว่าแม้แต่เทรนด์ระยะสั้นมาก ๆ ก็ยังไม่เสียทรง และเป้าหมายในภาพเล็กขนาดนี้ บทวิเคราะห์ให้ Key Targets Box หรือกรอบเป้าหมายสำหรับรอบนี้ของ H1 ไว้ที่ 4,185 ถึง 4,205 และถ้าหากราคาสามารถทะลุผ่านไปได้ จะมีเป้าหมายถัดไปหรือ Breakout Target ที่ 4,230 ครับ
พอเราเอาภาพทั้ง 4 มิตินี้มาประกอบกันแล้ว มันให้บทสรุปกับเราว่าอย่างไรบ้างคะ จากภาพดาวเทียมมาจนถึงแผนที่ถนน มันเชื่อมโยงกันเป็นเรื่องราวเดียวกันได้อย่างไร
บทวิเคราะห์สรุปภาพรวมทั้ง 4 มิติว่าเล็งชัดเจนในสไลด์ที่ชื่อว่าเมื่อทุก time frame พูดเป็นเสียงเดียวกัน ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงที่ทรงพลังมากครับ ถ้าจะสรุปให้เห็นภาพคือ W1 ภาพใหญ่ บอกเราว่าทางด่วนขาขึ้นสายหลักยังคงทอดยาวไปอีกไกล
ค่ะ
D1 ภาพกลางบอกว่าเรากำลังจะเร่งเครื่องเข้าเลนขวาสุด H4 ภาพเล็ก ยืนยันว่ารอบเครื่องยนต์ตอนนี้กำลังพีคสุดๆ และสุดท้าย H1 ภาพสนามกำลังบอกเราว่า ตอนนี้คือจังหวะที่รถชะลอเล็กน้อย ให้เรากระโดดขึ้นไปต่อ
หัวใจสำคัญก็คือ ทุกมิติเวลามันกำลังสอดคล้องกัน และชี้ไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยาก
ถูกต้องครับ นั่นคือหัวใจของการวิเคราะห์นี้เลย ความสอดคล้องกันของทุก time frame คือสิ่งที่ทำให้สมมติฐานนี้มีน้ำหนักมากขึ้น
บทวิเคราะห์ยังให้โซนราคาแล้วก็กรอบเวลาที่สำคัญมากๆไว้ด้วย ช่วยสรุปตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าจุดไหนที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ
1 คือจุดรองรับหลัก Key Support ที่ 4,065 ถึง 4,080 ถ้าเปรียบเป็นสงคราม นี่คือป้อมปราการสุดท้าย ถ้าไม่เสียป้อมนี้ภาพรวมยังคงเป็นบวก 2 คือจุดดันราคาหลัก Key Propulsion Zone ที่ 4,150 ถึง 4,175 ซึ่งเป็นโซนที่ราคาควรจะเร่งความเร็ว และ 3 คือจุด Breakout ปลายทาง Final Breakout Point ที่ 4,230 ซึ่งจะผ่านไปได้ก็จะเปิดประตูไปสู่เป้าหมายในภาพ D1 ต่อไป
แล้วเรื่องของเวลาล่ะคะ พอจะคาดการณ์ได้ไหมว่าการเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ในด้าน timing หรือกรอบเวลา บทวิเคราะห์คาดการณ์ว่าแรงกระแทก หรือการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป น่าจะเกิดขึ้นในช่วง 6-14 วันข้างหน้านี้ และคาดว่า Wave 5 ย่อยในภาพ D1 จะไปจบประมาณช่วงกลางถึงปลายเดือนธันวาคมครับ
และสุดท้ายซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนเลย บทวิเคราะห์ไม่ได้จบแค่การวิเคราะห์ แต่ยังเสนอแผนการลงทุนที่ชัดเจน 2 แบบสำหรับคน 2 สไตล์ด้วย
ใช่ครับ เขาแยกไว้ชัดเจนมากสำหรับนักเทรดสายจับจังหวะ Swing Trader กลยุทธ์คือให้รอราคาย่อตัวเข้ามาในโซน demand ของ H1 ถึง H4 เพื่อเข้าซื้อ โดยมีแผนบริหารความเสี่ยงที่ชัดเจนคือ วางจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ไว้ต่ำกว่า 4,065 และมีเป้าหมายทำกำไรที่ 4,185 4,230 และ 4,300 ครับ
แล้วสำหรับสายลงทุนระยะยาวที่ไม่ได้อยากเฝ้าจอตลอดเวลาล่ะคะ
สำหรับนักลงทุนสาย DCA Investors กลยุทธ์จะแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงครับ คือการมองข้ามความผันผวนระยะสั้น แล้วทยอยซื้อสะสมตามโครงสร้างใหญ่ในภาพ W1 และ D1 โดยมีเป้าหมายสำหรับปีนี้ไปจนถึงปีหน้า ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ใหญ่กว่ามาก คือที่ระดับราคา 4,350 ไปจนถึงเป้าหมายสูงสุดที่ 5,200 ดอลลาร์ ตามโครงสร้าง Super Cycle ครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปรวบยอดแนวคิดทั้งหมดอีกครั้ง จากการวิเคราะห์เชิงลึกใน 4 มิติทำให้เราเห็นภาพว่า Time Frame ทั้งหมดของทองคำตั้งแต่รายปีจนถึงรายชั่วโมง อาจกำลังสอดประสานกันเพื่อสร้างการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ใหญ่กว่าที่เรียกว่า Super Cycle นั่นเอง
ครับ และข้อคิดสำคัญที่ได้จากบทวิเคราะห์นี้ก็คือ พลังของการมองตลาดจากหลายมุมมอง ตั้งแต่เทรนด์มหภาคที่กินเวลาเป็นปีๆ ไปจนถึงจุดเข้าซื้อเล็กๆ ในกราฟรายชั่วโมง การทำแบบนี้สามารถสร้างภาพที่สมบูรณ์ และช่วยลดจุดบอดในการตัดสินใจของเราได้เป็นอย่างดี เหมือนกับการมีแผนที่ครบทุกขนาดทำให้เราไม่หลงทางง่ายๆ
และก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดมาจากบทวิเคราะห์นี้นะคะ บทวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนสมมติฐานว่าการนับคลื่นแบบ Elliott Wave นั้นถูกต้อง ซึ่งทฤษฎีนี้ก็เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์คำถามที่อยากจะทิ้งไว้ให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ ปัจจัยหงส์ดำแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางเศรษฐกิจที่ไม่คาดฝัน หรือการเปลี่ยนแปลงความเชื่อมั่นของตลาดอย่างฉับพลัน ที่จะสามารถเข้ามาทำลายโครงสร้างเครื่องที่สวยงามนี้ และทำให้เราต้องกลับมาประเมินสมมุติฐานเรื่อง Super Cycle นี้ใหม่ทั้งหมด